สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่ Buddy News ค่ะ ในช่วงของ PSU All 2 ทุ่ม 15 จนถึง 3 ทุ่มทุกๆคืนวันศุกร์แบบนี้นะคะ วันนี้มาพบกับวาวพานิชาปนัยเวศค่ะ
ค่ะและแพรกชวรรณชุตินทรค่ะ
เปิดมาแล้วก็พยายามแบบเหมือนทำเสียงให้สดใสหรือว่าเสียงเหมือนเดิมหรือเปล่า
<laughs>
กำลังจะเหมือนกับโดนจิตตัวเองว่าอย่างง่วงปีใหม่แล้วด้วยความที่หยุดยาว
อืม
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้ว คือปีใหม่มันก็มีอะไรอัปเดตเยอะแยะแหละเหมือนตอนที่เราทิ้งท้ายไว้ EP ที่แล้วใช่ไหมคะว่าพี่แพรเตรียมข้อมูลเทรนด์นู่นนี่นั่นที่เราจะต้องติดตามกันโหมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นใหม่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเยอะมากๆเลยเนาะพี่แพรเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายอย่างที่น้องวาวบอกนั่นแหละคือไม่ว่าจะเป็นชีวิตประจำวันเรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆหรือว่าเรื่องการใช้ชีวิตต่างๆนานาก็แล้วแต่ว่าแบบ
ค่ะ อืม
ใครจะเลือกมุมไหน
ใช่
เนาะ และ
ทำ
<laughs> อะไรนะจะพูดว่าอะไรน้องวาวจะพูดว่าอะไร
ป่ามีอะไร
เออพอเปิดมาปีใหม่ก็คือจะแย่งกันพูดเลย อืม
<laughs> จะดีใจมากเลยถ้าพี่แพรพูดเยอะๆเราจะได้ไม่เหนื่อย
อ่ะก็เปิดปีใหม่มาศตวรรษใหม่พศใหม่
อืม
เออไม่ใช่ศตวรรษใหม่สิศตวรรษเดิมเอ๊ะเออตัดทิ้งตรงเนี้ยไม่เอา
เออ ไม่ตัดหรอกให้คุณผู้ฟังฟังไปเลย
อ่ะพศใหม่แต่ว่าใจดวงเดิมว้า
ว้าย
ว
ดีอ่ะ
อ่ะหลายเรื่องราวค่ะที่มาอัปเดตแล้วช่วงที่ยังเป็นกระแสอยู่ช่วงนี้เลย
ค่ะ
เรื่องราวที่ อยู่ในความสนใจของประชาชน
อืม
โดยเฉพาะวัยรุ่น
ค่ะ
และก็วัยอื่นๆทั่วๆไปก็คือเรื่องเจเนอเรชันใหม่
อาเขานับแบบเหมือนเป็นปีเลยใช่ไหมว่าแบบเจนใหม่อุ๊ยเจนใหม่เหมือนเกิดขึ้นเร็วเหมือนกันนะ
เออ ใช่ใช่ เนอะ
คือตอนก่อนหน้านี้จะจำแค่แบบ Baby Boomer X
อ่า
Y Z
อ่า
หรือที่เขาเรียกว่า Gen Z นะคะ
อ่า
หลังจากนั้นมันก็
แอลฟา
รู้สึก เออมันเป็นเปลี่ยนเร็วมากเลยอะตอนนี้เป็นอะไรนะพี่แพร
ตอนนี้เป็นเบต้าแล้วนะ
อา
คือนับตั้งแต่วันที่1มกราเป็นต้นมา
ค่ะ
หลังจากที่อ่ะก้าวข้ามแล้วเที่ยงคืนวันถัดไป
อืม <laughs>
อ่ะดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว
อืม
อ่ะก็กลายเป็นเจนใหม่แล้ว
ก็เป็น Gen ใหม่ อ๋อ
คือเด็กที่เกิดเวลา 0.00 นอะ
เท่ากับ Gen
ก็คือเป็นเจนใหม่
อ๋อถ้าเกิดใน67ไม่ยังไม่ใช่เบต้าไอ้ยะ
เจนเบต้า ไม่ ต้อง681เท่านั้น คือแบบ
โอ้โฮแบบ
00.00 น
อา
เป็นเจนใหม่แล้ว
คั่นกันแบบเวลาเสี้ยววินาทีเองนะคะ
เออ ใช่
ที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วอาจจะเป็นเพราะว่าความด้วยความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยด้วยไหมเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เจเนอเรชันเนี่ยเหมือนบาง
อ่าอ่า
Gen เนี่ย ไม่กี่ปีเองอะ
เนาะเหมือนแป๊บเดียวอ่ะ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะใช่
เออ
อ่ะ
ไวมากค่ะปีใหม่ generation ใหม่นะคะสิ้นสุดลงแล้วสำหรับ generation เดิมก็คือ Alpha
อัลฟา
ต้อนรับ Beta แล้วนะคะ
อ่ะ
น้องใหม่ gen แห่ง AI First เด็กรุ่น Gen Beta จะเป็นลูกของ
ค่ะ
Gen Y และ Gen Z หรือว่า Gen Z ที่เราเรียกกันนั่นเอง
อือฮึ
โดยภายในปี 2578 พวกเขานะคะจะคิดเป็นร้อยละ 16 หรือว่า 16% ของประชากรโลก และหลายคนจะมีชีวิตอยู่จนถึงศตวรรษที่ 22 เลย
ค่ะ
ซึ่ง 21 เนี่ยเป็นศตวรรษของโดเรมอน เคยดูการ์ตูนใช่ไหม
จัง อาๆๆ
การ์ตูนก็จะบอกว่าโดเรมอนอ่ะจะบอกว่า21 ศตวรรษเขาใช่ไหมก็จะเป็นโลกหุ่นยนต์
อา อาใช
22 นี่ก็คือล้ำกว่า
่ๆอา
ก็ว่ากันไป
ค่ะ
ก่อนเข้าเรื่องค่ะเดี๋ยวเราย้อนกันไปดูหน่อยว่าแต่ละเจนแต่ละรุ่นเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
อา
เริ่มเลยก็คือเจน Baby Boomer
ค่ะ
หรือว่า Boomer กลุ่มคนที่เกิดระหว่างปีพ.ศ. 2489 ถึง 2507 หรือว่าประมาณช่วงระหว่างนั้นนะคะประมาณ 18 ปี
อืม ค่ะ
แล้วก็ Gen X ก็คือกลุ่มคนที่เกิดระหว่างปีพ.ศ. 2508 ถึง 2522 น้องวาวหรือเปล่า
เดี๋ยว <laughs> มีความสะดุ้งนิดหนึ่ง
<laughs> หยอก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 นะ
<chuckles> ตอนนั้นเป็นอากาศหรือเป็นตัวอะไรอยู่ก็ไม่รู้
อันนี้คือ Gen X
ค่ะ
มา Gen Y Gen Y คือกลุ่มคนที่เกิดระหว่างปีพ.ศ. 2523 ถึง 2537
อ๋อ
อันนี้คือพี่น้องวาวด้วยไหมน้องวาวด้วยปะ
สุดท้ายของ Gen Y เลย 2537เฮ้ย
37
<chuckles>
<laughs> ยินดีด้วย
เราอยู่ Gen เดียวกันนะ <chuckles>
ใช่แล้วก็ Gen Z หรือว่า Gen Z คือกลุ่มคนที่เกิดในช่วงปีพ.ศ.
ค่ะ
2538
อืม
ถึง 2552 แล้วก็ Gen อะไรนะ Alpha Gen Alpha คือกลุ่มคนที่เกิดในปีพ.ศ.
ค่ะ
2553 ถึง 2567 รู้สึกว่าไวเนาะ
อืม ไวมาก
ไวนะ Alpha รู้สึกว่าไวมาก
ใช่ๆ
แล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็คือเจนใหม่ของเราน้องใหม่ล่าสุดเลยเจนเบต้าก็คือกลุ่มคนที่เกิด
อืม
2568 ก็คือปีนี้
ปีนี้เลย
ตั้งแต่วันที่ 1 มกราเป็นต้นไป
ค่ะ
จนถึง 2582
โอ้นี่เขาตั้งไว้เลยเหรอว่าถึงไหน
นานอยู่นะเป็นช่วงระยะเวลาประมาณ
อา
14 ปีต่อเจน
โอ้โฮ ด้วยอาจจะเพราะว่ายุคสมัยเนี้ยเนาะแบบ AI เทคโนโลยีพุ่งสุดๆ
ใช่
ถึง82
ใช่
อ๋อโอเค
ประมาณ 14 ปีนับต่อจากนี้ไป
ค่ะ
จะสังเกตได้ว่านะคะตั้งแต่เจน Baby Boomer ก็จะมีการแบบล่นระยะเวลาของการเปลี่ยนรุ่นเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
ลดลงมาเรื่อยๆ เพราะว่าตอนเจน Baby Boomer เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณช่วง 18 ปี
โห
ค่ะ แต่ว่าพอมา Gen X เนี่ยเหลือ 14
ก็เท่าๆเราใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่ค่ะใช่
อา โอเค
อื มเจนเบต้าก็14เหมือนกัน
อืม
เนื่องจากนักวิเคราะห์เนี่ยเขาบอกว่าเขามองว่าการดำเนินการวิเคราะห์แล้วก็การเปรียบเทียบเนี่ยจะครอบคลุมมากกว่าเขาก็เลย
อื ม
ลดเวลาลงมาให้มันสั้นลง
ค่ะ
อืมมันอาจจะดูได้ง่ายขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าระยะเวลามันน้อยลงเวลาการเปรียบเทียบของแต่ละเจนแต่ละรุ่นอ่ะ
ค่ะ อืม
อาจจะได้เข้าถึงง่ายขึ้นแบบเห็นข้อแตกต่างมากยิ่งขึ้นหรือเปล่า
อื ม ค่ะ
อืม
น่าจะ ทางด้านคุณแมคครินโดนะคะก็ได้มีการระบุข้อความไว้ด้วยว่าความแตกต่างระหว่างรุ่นเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นในแง่ของลำดับเวลาเท่านั้นนะแต่ยังเกิดจากเหตุการณ์เทคโนโลยีนี่ไงแบบที่พวกเราสงสัยเลย
อืม
และการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมในแต่ละยุคอีกด้วยด้วยสภาพแวดล้อมแล้วก็โลกที่แตกต่างกันจะทำให้ลักษณะโดยภาพรวมของคนรุ่นหนึ่งต่างจากอีกรุ่นหนึ่งค่ะแล้วเจนเบต้าคืออะไรนะคะเจนเบต้าก็คือเป็นชื่อที่ต่อเนื่องมาจากเจนอัลฟา
อืม
แมคครินโดเนี่ยได้ตั้งชื่อให้ทั้งสองกลุ่มว่าอัลฟาและเบต้าเหมือนเจนอัลฟากับเบต้าเขาจะเป็นเพื่อนกันเลยเนาะ <laughs> ใช่
คาบเกี่ยวกันน่ะเพราะว่าเขาคาบเกี่ยวกัน
รุ่นๆกันน่ะอุ้ยเด็กรุ่นใหม่เหมือนแก่แล้วเลยอะ
อ่าใช่ <laughs> เหมือนหลายเว็บไซต์อ่ะน้องวาวเห็นไหมไม่รู้
<laughs> ทำไมอะ
ไม่ใช่ นี่คือแบบเปลี่ยนเรื่องไวมากคือจะบอกว่าหลายเว็บไซต์อ่ะเขาเริ่มทำแบบเป็นอินโฟกราฟิกอ่ะน้องวาวแล้วก็ตัดหน้าคนอ่ะมาใส่แกจริงๆคือพี่กำลังคิดว่าหรือว่าในฐานีเราอ่ะเราควรตัดหน้าหัวคนอ่ะมาใส่ว่าเนี่ย
อ่า อ๋อเจนไหนใช่ปะ
เจนไหนเหมือนผู้จัดของเราอ่ะเจนไหนแล้วก็ดีเจของเราเจนไหนแล้วก็ค่อยมาแบบรุ่นพวกเรา
พี่แพร
อะไรประมาณนี้
ถ้าพวกเราอ่ะน่าจะโอเคอยู่แหละ แต่รุ่นพี่ๆก็จะโอน
ไม่ก็แบบ
จุ๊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 
เออเราให้แบบทันการทันการอะไรแบบนี
ใช่ไหม
้ เออคุณผู้ชมอาจจะอยากรู้
ลองดูไหม เดี๋ยวส่งพี่แพรไปต่อรองดูนะว่าเขาจะเล่นด้วยไหม
น่าจะยากจัง
<laughs> เฮ้ยแต่มันน่ารักนะจริง
จริงน่ารัก
ใช่แบบแบ่งเจนแล้วก็มันแสดงให้เห็นด้วยว่าอ่ะเนี่ยหนึ่งสถานีหนึ่งองค์กรอ่ะคนแต่ละเจเนอเรชันสามารถมาทำงานร่วมกัน่ได้ต่างคนต่างเข้าใจรุ่นพี่ๆก็เข้าใจพวกเราเราก็เข้าใจรุ่นพี่ๆเนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะ
อ่า ใช ใช่ เออดีนะเออ
ลองดูพี่แพรไปขอร้องไป
อ่ะ อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน
นั่นแหละค่ะ อย่างที่แมคคลินโดเนี่ยได้ตั้งชื่อให้ทั้งสองกลุ่มว่าอัลฟาและเบต้าเนี่ยก็เป็นการสะท้อนนะคะว่าเป็นคนรุ่นแรกๆที่จะเติบโตมาในโลกที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเลย เมื่อเทียบกับคน X Y Z นะคะ
อืม
โดยใช้อักษรกรีกค่ะ ซึ่งหากไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยรุ่นต่อจากนี้ก็จะเป็นรุ่นแกมมา
ฮะ ว้าว
รุ่นเดลต้า
ว้าว
และเรียงกันไปตามลำดับอักษรกรีกนี่เองอ๋อ
อ๋อแข็งมาก
เพราะตอนเราคือสั้นๆเนี่ย X Y Z แต่นี่เขาจะมีความเป็นชื่อแบบอัลฟาเบลต้าเดลต้าอะไรแบบนี้
ทำไมเขาไม่ตั้งให้เราก่อนอ่ะแบบ <laughs> เราอยากซื้อแบบทันสมัย <laughs> ทันสมัยบ้างอ่ะ
ดูแก่ไปเลย เรายังรู้สึกว่าเรายังเด็กนะ แต่ไม่อยากอ่านเรื่อง Generation ไม่เป็นไรเราอยู่ด้วยกันได้ <laughs> นั่นแหละค่ะ คือแมคคินโดเนี่ยมองว่าสำหรับเด็กเจนเบต้าโลกดิจิทัลและโลกความเป็นจริงจะไร้รอยต่อยิ่งกว่าที่เคย โดยในขณะที่เจนอัลฟาเนี่ยได้สัมผัสกับการเติบโตของเทคโนโลยีอัจฉริยะและปัญญาประดิษฐ์เจนเบต้าก็จะใช้ชีวิตอยู่ในยุคที่ปัญญาประดิษฐ์และระบบอัตโนมัติได้เข้ามาแทรกซึมในชีวิตประจำวันได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาและสถานที่ทำงาน การดูแลสุขภาพและความบันเทิง แนวโน้มความเปลี่ยนแปลงในยุคเจนเบต้าในฐานะที่พวกเขาจะเป็นกลุ่มที่เป็นผู้บริโภคในอนาคตพี่แพรความชอบพฤติกรรมและค่านิยมการบริโภคของพวกเขาจะเป็นตัวกำหนดแนวโน้มของตลาดรวมถึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะประสบการณ์การบริโภคแล้วก็การทำความเข้าใจความต้องการแล้วก็ความท้าทายของ Gen Beta เนี่ย
ว้าว
จะช่วยให้ธุรกิจสามารถคาดการณ์แล้วก็ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภคด้วย
อา
งั้นมาดูแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงในยุค Gen Beta ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ค่ะ
หนึ่งเลยความสามารถเหนือขีดจำกัดเขาบอกว่าการพัฒนาเทคโนโลยีแล้วก็ชีววิทยาที่ก้าวหน้าเป็นอย่างมากทำให้เจเนอเรชันนี้มีความสามารถเหนือกว่าเจเนอเรชันก่อนๆอย่างไม่เคยมีมา
ค่ะ
ซึ่งเปลี่ยนไปทั้งแบบวิธีการเรียนรู้การทำงานให้เหมาะกับแต่ละคนหรืออย่างด้านสุขภาพก็จะมีการเปลี่ยนด้วยก็ถูกปรับนะคะให้แต่ละคนเนี่ยได้รับการตรวจวินิจฉัยโรคแล้วก็เยียวยารักษาโดยการใช้เทคโนโลยี DNA เพื่อตรวจสอบความผิดปกติทางพันธุกรรมหรือโรคทางพันธุกรรมช่วยให้คนนี้มีอายุขัยแบบยาวขึ้น
โอ้
อายุยืนขึ้น
ค่ะอา
ความก้าวหน้านี้นะคะไม่เพียงแต่เพิ่มคุณภาพชีวิตทั้งทางกายแล้วก็ สติปัญญาแต่ยังช่วยแก้ปัญหาที่ซับซ้อนเรื่องการแก้ปัญหาเนี่ยเจเนอเรชันเนี้ยก็สามารถทำได้ดีกว่าเจเนอเรชันก่อนๆด้วย
อื
2นะคะ AI และการตัดสินใจค่ะ สถาบันสุขภาพแห่งชาติสหรัฐอเมริกา พบว่าต่อไปคนจะมอบหมายให้ AI วินิจฉัยโรคแทนแพทย์ที่เป็นมนุษย์ เพราะเจเนอเรชันนี้จะเป็นรุ่นแรกที่สามารถควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลของตัวเองได้ ซึ่งต่างจากคนเจเนอเรชันก่อนๆที่มอบข้อมูลดังกล่าวเนี่ยให้บริษัทต่างๆ โดยไม่รู้ตัว
ในขณะที่เจนเบต้าค่ะ เขาจะสามารถควบคุมได้ว่าใครสามารถเข้าถึงข้อมูลของเขา และจะใช้งานข้อมูลนั้นอย่างไรบ้าง โดยการให้ AI คอยช่วยประมวลผล และปรับให้เหมาะสมกับความต้องการของพวกเขา ฉะนั้นการตัดสินใจของเจเนอเรชันนี้จะใช้ข้อมูลเป็นหลัก หรือที่เรียกว่า Data Driven โดยมี AI เป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัวในชีวิตประจำวันค่ะข้อที่ 3 นะคะ มีเทรนด์การตั้งครรภ์ด้วยนะพี่แพร ทางด้านคุณเจมี่เมโซค่ะ
อืม
จากองค์การอนามัยโลก คาดการณ์ว่าในอีก 50 ปี ทารกที่เกิดในห้องทดลองจะกลายเป็นเรื่องปกติ
อืม
จากการพัฒนาเทคโนโลยีการสืบพันธุ์ ที่ช่วยป้องกันโรคทางพันธุกรรม และสามารถเลือกคุณสมบัติที่ต้องการได้ ทำให้เทคโนโลยีนี้แพร่หลายและเข้าถึงได้มากขึ้นส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงรูปแบบครอบครัวและสุขภาพของมนุษย์จากยุคเดิมสู่ยุคใหม่ไปอย่างสิ้นเชิงเลย ข้อที่ 4 นะคะ การมุ่งเน้นเรื่องของสุขภาพจิตสำคัญมากๆเลย พ่อแม่จาก Generation Z เนี่ยได้เผชิญกับความท้าทายเรื่องของจิตใจและอารมณ์จากความผันผวนของเศรษฐกิจสังคมและโรคระบาด พวกเขาจึงตระหนักถึงความสำคัญของการเลี้ยงลูกให้มีสุขภาพจิตที่ดี เน้นเรื่องของการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ รวมทั้งปลูกฝังค่านิยมความเท่าเทียมและความหลากหลาย ส่งผลให้เจนเบต้ามีความยืดหยุ่น ปรับตัวสูง มุ่งมั่นในการสร้างสังคมที่ยุติธรรม และยอมรับความแตกต่างโอ้โห มีการระบุด้วยนะว่า พ่อแม่ใน Gen Z คือ Gen Y อย่างเราเราก็ต้องตระหนักแล้วไหมที่ป่านนี้ยังไม่มีลูก
โอ้ <laughs> อะไรวาว
ต่อ
อ่ะความท้าทายที่เจนเบต้าเผชิญนะคะผลมาจากการพัฒนาเทคโนโลยีการเปลี่ยนแปลงไปของสังคมและสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปในยุคของเจนเบต้าทำให้พวกเขาเนี่ยต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆที่ไม่เคยมีมาก่อนและจำเป็นต้องเตรียมตัวและปรับตัวเพื่อรับมือกับความท้าทายเหล่านี้คือ 1. การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศภายในปี 2040 อุณหภูมิโลกเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 1.5 องศาเซลเซียส และระดับน้ำทะเลเนี่ยจะสูงขึ้น 9.3 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ก็คิดได้ว่าตอนนี้นะ ปี 2025 ใช่ไหมน้องวาว
อา
เขาบอกว่าอีกประมาณปี 2040 ก็ราวๆ15 ปี
ค่ะ
อากาศก็จะเพิ่มขึ้นความร้อนที่มันร้อนอยู่แล้วมันก็จะ
โอ้โฮ
ร้อนขึ้นไปอีก
โอ้โฮถ้างั้นเราก็ต้องรีบตระหนักแล้วนะว่าทุกวันนี้เราต้องทำอะไรบ้างเพื่อลดอุณหภูมิของโลก
ใช่ ใช่ อ่ะสองสิ่งที่เขาต้องเผชิญสงคราม
โอ้
เขาบอกว่าความขัดแย้งระหว่างประเทศและการแบ่งฝ่ายของนานาประเทศ
อืม
รวมทั้งภัยคุกคามจากจีน รัสเซีย และเกาหลีเหนือ จะก่อให้เกิดความเสียหายทั้งทางกายภาพและโลกไซเบอร์อย่างชัดเจน 3. ความเป็นส่วนตัว แนวคิดความคิดส่วนตัวหรือการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลจะหายไป
ค่ะ
เพราะเป็นไปไม่ได้ที่จะเก็บข้อมูลส่วนบุคคลให้เป็นส่วนตัว ในขณะที่สิทธิในข้อมูลส่วนบุคคลจะกลายเป็นประเด็นระดับโลก เพราะรัฐบาล องค์กร และบุคคลทั่วโลกต้องจัดการสิทธิเพื่อปกป้องและควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ
อืม
4. เหตุการณ์ใหญ่ของสังคมการสูญพันธุ์และผลกระทบวงกว้างของภาวะโลกร้อนจะเป็นตัวกำหนดวิถีชีวิตของเจนเบต้า
ค่ะ
ในขณะเดียวกันกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีก็จะเปลี่ยนแปลงไป เปลี่ยนชีวิตคนไปเช่นกัน เช่นการท่องเที่ยวในอวกาศ
อื
การติดต่อหรือว่าการพูดคุยผ่านกระแสจิตอ่ะ
ม ค่ะ โอ้โฮ
เขาบอกแบบนั้นเลย
โอ้โฮว้าว
ก็คือแบบรู้สึกว่าเหมือนเราจะไปไม่ถึงอะวาว คือลองลบเลขแล้วอะ พี่เมื่อกี้พี่นั่งลองลบเลขตัวเองอะคือตอนนั้นน่ะพี่อาจจะอายุประมาณ70ได้แล้วอะ
ไม่แน่นะ อุ๊ยไม่แน่นะเราอาจจะถึง100ปีก็ได้ว่าไป
เออ
คาดหวังเยอะอีก
เฮ้ย
<chuckles> เอาให้แต่ละวัน
เหนื่อยนะ
<chuckles> เหนื่อย
โอ้ยแต่ว่าท่องเที่ยวท่องเที่ยวแบบอวกาศอะ
อยากไปมากอะ
เออ
แต่ ตอนนั้นน่ะต้องมีเงินกี่ล้านวะเนี่ย
เอ้ยตอนนั้นอะค่าเงินมันอาจจะ ถูกลงหรือเปล่าไม่รู้หรือว่ามันอาจจะสูงขึ้นอีกก็ได้
อ๋อเราอาจจะมีเงินเก็บแล้วไปเที่ยวอวกาศใช่ไหม
หรือว่ามันอาจจะเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
อาไม่แน่ไม่แน่เพราะว่าเทคโนโลยีมันผ่านไปไวมากเลยนะเติบโตไวมาก
ไหม เออ ใช่ ใช่เหมือนแต่ก่อนเครื่องบินใช่ไหมเวลาเราจะไปที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนจะนั่งเครื่องบินไปกรุงเทพแบบเนี้ยโหปาเข้าไปหลายบาทแล้วแต่ตอนเนี้ยอะพอมีกำลังที่มันจะจ่ายได้
อา อืม อา ใช่
เออก็
โพรโมชันก็เยอะแยะ
อืม
อารอดูโปรไปเที่ยวอวกาศกันนะ
อ่า
อี <chuckles>
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ ฟันในปาก
อยู่ให้ถึง
<laughs> หลุดหมดเลย
เราอาจจะมีเทคโนโลยีไงมีฟันปลอมที่แบบเหมือนของจริงไง
อ๋อเออลืมเออลืมลืม
อนาคตเป็นสิ่งที่เราไม่อยากรู้ได้รอก่อน
น้องวาวเพอร์เจอร์ไปค่ะ โอเค
ต่อนี่เลยข้อ5เขาบอกว่าความจริงพี่แพร
อ่าเอาเขาบอกว่าอะไรวะ อ่ะ
ความจริงที่ว่าก็คือการแยกแยะระหว่างเรื่องจริงและเรื่องสมมุติจะยากขึ้น
อ่า
เพราะเนื้อหาจริงค่ะจะถูกผสมกับเทคโนโลยีเสมือนส่วนเนื้อหาสมมุติกลับถูกสร้างให้ดูสมจริงความเข้าใจในความจริงและแก่นแท้ของสิ่งต่างๆจึงกลายเป็นความท้าทายยิ่งขึ้นการเข้าใจและเตรียมพร้อมรับมือกับความท้าทายเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้ธุรกิจอยู่รอดและเติบโตในอนาคตค่ะ Gen Beta นะคะผู้บริโภคแห่งอนาคตเนี่ยที่จะพลิกโฉมโลกในรุ่นต่อไป ก็คือกลุ่มผู้บริโภคหลักในอนาคตอย่าง Gen Beta เนี่ยการเข้าใจความท้าทายที่พวกเขาต้องเผชิญที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถพัฒนากลยุทธ์ทางการตลาดที่ตอบสนองต่อความต้องการและพฤติกรรมของพวกเขาได้อย่างเหมาะสมนอกจากนี้การศึกษาพฤติกรรมและนิสัยของพวกเขาจะช่วยให้เราสามารถนำเสนอประสบการณ์ที่ตรงใจและยั่งยืนรวมทั้งเพื่อช่วยให้แบรนด์ต่างๆสามารถดึงดูดและรักษาลูกค้ากลุ่มนี้อย่างมีประสิทธิภาพได้ในระยะยาวโดยการตลาดผ่านเลนส์สังคมมนุษยวิทยาที่กลไกเทคโนโลยีเป็นแรงขับเคลื่อน Gen Beta จะเป็นผลผลิตแห่งอิทธิพล AI และวัฒนธรรมสายพันธุ์ใหม่ที่ระบบเศรษฐกิจจะไม่เหมือนเดิมแล้วธุรกิจรับมือกับ Gen Beta ได้อย่างไรนะจากข้อมูล Gen Beta ข้างต้นเนี่ยจะช่วยให้เราเห็นว่านวัตกรรมและความยั่งยืนเป็นแนวคิดใหม่นะเป็นแนวคิดใหญ่เลยที่มีบทบาทกับ
ค่ะ
Gen Beta
อืม
เราก็ไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างที่ธุรกิจสามารถเตรียมพร้อมและรับมือกับความเปลี่ยนแปลงสู่ Gen Beta กันได้บ้างพี่แพร
หนึ่งเลยก็คือการปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆ ธุรกิจจำเป็นต้องสร้างประสบการณ์ที่ทันสมัยและน่าสนใจผ่านนวัตกรรมใหม่อย่าง AI VR AR หุ่นยนต์บล็อกเชนเป็นต้นค่ะ เพราะ Gen Beta เนี่ยมีความคาดหวังสูงต่อประสบการณ์ดิจิทัลที่ไม่เพียงแค่ตอบโจทย์ในเชิงฟังก์ชัน แต่ยังต้องสร้างสรรค์และใช้งานง่าย รวมถึงการได้รับประสบการณ์ที่ปรับแต่งได้และเป็นส่วนตัว
อืม
2. มีความรับผิดชอบต่อสังคมและความยั่งยืน ธุรกิจเนี่ยจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค Gen Beta ได้โดยการผ่านการสร้างแบรนด์ที่เน้นเรื่องความยุติธรรมทางสังคม การมีส่วนร่วมของสังคม การเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รวมถึงการดำเนินงานที่ยั่งยืน เพราะเจนเบต้าได้รับการปลูกฝังประเด็นดังกล่าวมาตั้งแต่เด็ก รวมถึงสภาพแวดล้อม หรือว่าภาวะโลกร้อนเนี่ย หรือว่าปัญหาสังคมที่ต้องเผชิญเนี่ยเขาเห็นมาตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
พวกเขาจึงมีแนวโน้มที่จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์และบริการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมต่อสังคม แล้วก็สิ่งแวดล้อมมากขึ้นค่ะ
โอ้โฮ
ใช่ แล้วก็ 3 กลยุทธ์ในการรวบรวมและจัดการข้อมูล เจนเบต้ามีความหลากหลายทางอัตลักษณ์สูง ซึ่งแสดงออกผ่านทางอวตารหรือโลกดิจิทัล
อืม
บวกกับยุคที่เจนเบต้าเนี่ยมีขึ้นมาก็คือสามารถควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลของตัวเองได้ ยิ่งทำให้ธุรกิจจำเป็นอย่างมากที่ต้องมีกลยุทธ์ในการรวบรวมและจัดการข้อมูลผู้บริโภค
ค่ะ
ทั้งในแง่ของการสร้างความมั่นใจในความปลอดภัยของข้อมูล
ค่ะ
และการใช้เทคโนโลยีและก็เครื่องมือ รวมถึงการมีส่วนร่วมของผู้บริโภคที่สร้างสรรค์และก็เป็นอิสระเพื่อให้เข้าถึงและเข้าใจผู้บริโภคด้วยประสบการณ์ที่ดีนั่นเองค่ะ
สรุปก็คือ Gen Beta นะคะเขาก็เป็นยุคแห่งการก้าวกระโดดครั้งสำคัญเลยของศักยภาพมนุษย์และการพัฒนาสังคมรวมถึงเป็นกลุ่มคนที่ขับเคลื่อนอนาคตด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงที่สามารถแก้ปัญหาอันซับซ้อนได้อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนขณะเดียวกันก็เผชิญกับความท้าทายใหญ่ระดับโลกด้วยนะในฐานะที่พวกเขาเป็นผู้บริโภคหลักในอนาคตธุรกิจจำเป็นต้องปรับตัวโดยการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆดำเนินงานอย่างยั่งยืนและรับผิดชอบต่อสังคมรวมถึงมีกลยุทธ์ในการรวบรวมและจัดการข้อมูลเพื่อสร้างประสบการณ์ที่เป็นส่วนตัวตรงใจและนวัตกรรมที่ตอบสนองความต้องการและพฤติกรรมของเจนเบต้าอย่างที่บอกไปค่ะว่าเด็กเบต้าเนี่ยเขาเกิดจากพ่อแม่
อืม
Gen Y แล้วก็ Gen Z
ค่ะค่ะ
ความท้าทายของพ่อแม่ Gen Y และ Gen Z เนี่ยก็ต้องเลี้ยงดูเบต้าเป็นอย่างไรนะคะจากการสำรวจพบว่า71%ของมิเลเนียลหรือ Generation Y และ67%ของ Generation Z เห็นว่าการจัดการปัญหาสภาพภูมิอากาศเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆที่ต้องทำเพื่อสร้างโลกที่ยั่งยืนเรื่องจริงนะเพราะว่าเหมือนที่พี่แพรบอกว่าอีกกี่ปีกี่ปีเนี่ยอุณหภูมิจะเท่าไหร่
อืม สูงขึ้น
โลกเปลี่ยนแปลงยังไงรุ่นพ่อแม่อย่างเราเราเนี่ยก็เลยต้องคำนึงเรื่องนี้เป็นพิเศษนะคะ
อืม
พ่อแม่ของ Generation Beta เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ระมัดระวังเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีของลูกๆโดยสำรวจพบว่า ร้อยละ 36 ของพ่อแม่ Gen Z เนี่ยและร้อยละ 30 ของพ่อแม่ Gen Y สนับสนุนการจำกัดเวลาในการใช้หน้าจอของเด็กค่ะ เพื่อป้องกันผลกระทบเชิงลบอย่างเช่น การเสพติดหน้าจอ การลดทอนความสัมพันธ์ในครอบครัว และปัญหาสุขภาพจิต แม้จะต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย แต่ Generation Beta จะเติบโตมาแบบมีศักยภาพในการสร้างอนาคตที่ดีกว่า ด้วยความคิดสร้างสรรค์และการปรับตัว พวกเขาก็จะเป็นผู้นำในการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ และสร้างแนวทางการแก้ปัญหาที่คนในยุคปัจจุบันอาจจะยังนึกไม่ถึงนะคะ แล้วก็ยังมีด้วยนะการที่แบบเหมือนเรายกตัวอย่างองค์กรเราใช่ไหมว่าต่างคนต่างเจนเนี่ยมันก็เข้าใจกัน
ค่ะ
ผู้ใหญ่เนี่ยต้องมีการปรับตัวเปลี่ยนแปลงแล้วก็เปิดใจกับเด็กรุ่นนี้ด้วยเนาะ
อืมใช่ค่ะในการเลี้ยงดูแล้วก็สนับสนุนเด็ก Generation Beta เนี่ยผู้ใหญ่ในยุคปัจจุบันก็คือยุคนี้เลย
ใช่
พวกเรานี่แหละ
เออใช่
อะ จำเป็นต้องปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนวิธีคิดอย่างมากโดยเฉพาะในโลกที่เทคโนโลยีจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของพวกเขาอย่างสมบูรณ์ผู้ใหญ่ควรให้ความสำคัญกับการสร้างสมดุลหรือว่าสมดุลระหว่างการใช้เทคโนโลยีกับการพัฒนาทักษะชีวิตในโลกจริง เช่นการจำกัดเวลาหน้าจอเพื่อป้องกันปัญหาสุขภาพจิต และส่งเสริมกิจกรรมที่ช่วยสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือการเรียนรู้นอกระบบดิจิทัล การสอนให้เด็กเนี่ยเข้าถึงความปลอดภัยในโลกออนไลน์ การจัดการข้อมูลส่วนตัวและการใช้งานเทคโนโลยีอย่างรับผิดชอบ
ค่ะ
จะเป็นพื้นฐานสำคัญที่ช่วยให้พวกเขาเติบโตอย่างมั่นคงและมีศักยภาพสูงสุดค่ะ นอกจากนี้นะคะผู้ใหญ่ควรปรับทัศนคติในการเลี้ยงดูเด็กโดยมองว่าเด็ก Generation Beta เนี่ยจะต้องเผชิญกับปัญหาระดับโลกที่ท้าทายมากขึ้น เช่นสภาพอากาศตามที่เราเคยพูดไปก่อนหน้านี้ สภาพอากาศการเปลี่ยนแปลงทางสังคมแล้วก็การแข่งขันทางเศรษฐกิจที่รุนแรง
อืม
การปลูกฝังแนวคิดเรื่องความยั่งยืนและการใส่ใจสิ่งแวดล้อมตั้งแต่เล็กจะเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นรวมถึงสนับสนุนให้พวกเขาพัฒนาทักษะความคิดสร้างสรรค์แล้วก็การแก้ปัญหาการยืดหยุ่นทางจิตใจเพื่อให้พวกเขาสามารถปรับตัวและสร้างสรรค์โอกาสใหม่ๆในโลกที่ไม่หยุดนิ่งค่ะ
อืม นะ
ซึ่งต้องบอกว่าเจนเบต้ากับพวกเราอ่ะเหมือน
ค่ะ
ตอนนี้พวกเราเหมือนจะเป็นรุ่นพ่อแม่ของเจนเบต้าเลยเพราะว่าคือรุ่นเจนเบต้าต่อไปจากเนี้ยก็คือ
<chuckles> ค่ะ อา
เราไม่รู้ว่าเราจะเข้าถึงพวกเขาไหมอ่ะ
ใช่ๆมันก็เลยต้องทำความเข้าใจอยู่ตลอดเวลาเนาะคือต้องศึกษาอยู่เรื่อยๆเลยเหมือนที่เขาบอกแหละว่า
อืม อืม
Gen Beta เนี่ยเขาจะเป็นผู้บริโภคยุคใหม่อะที่ไม่ว่าจะคำว่าบริโภคเนี่ยไม่ได้แค่บริโภคสินค้าและการบริการนะคือในฐานะที่เราเป็นพ่อแม่เราเป็นผู้ประกอบการทำธุรกิจอะไรเนี่ยเราก็ต้องคำนึงว่า
ค่ะ ค่ะ
Beta เนี่ยเขาจะเป็นยังไงเราสามารถอยู่ด้วยกันยังไงตอบโจทย์เขายังไงแล้วทำยังไงให้เขาอะก็ต้องเข้าใจเราด้วย
อืม ใช่
อา
มีหลายคำถามที่แบบเกิดขึ้นในโลกโซเชียลเกี่ยวกับ
ค่ะ
Gen Beta ที่พี่แบบเปิดเจอเนาะเพราะว่าพอมันเป็นข่าวอ่ะคนเริ่มไปตั้งคำถามว่า
อืมๆ อา
ต่อไป Gen Beta จะมีนิสัยยังไงอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าเอาเป็นว่าตอนเนี้ย
อา
Gen Beta ก็คือกำลัง
ยังแบเบาะอยู
ดูดน่มอยู่กินนมคุณแม่อยู่
<chuckles> เพิ่งเกิดกี่วันเนี่ยอายุ
เออหนึ่งวัน หนึ่งวันถ้วน เออมีนักร้องหนึ่งคนที่เกิดลูกวันที่หนึ่งเคลียร์
<laughs> จริงเหรอ อ๋อจริงเหรอยังไม่ได้ตามข่าวเลยอะ
ใช่ ใช่ วันที่หนึ่งมกราเลยเจนเบต้าเลยใช่
ว้ายเป็น Gen Beta เลยอะ <chuckles>
นั่นแหละ
นะก็อย่าเพิ่งไปคิดอะไรแบบ
ก็
ให้มันแบบ เหมือน กังวล
อ่าใช่ใช่
ไม่ต้องแบบกังวลใหญ่โตเราสามารถปรับตัวได้เพียงแค่นั้นแหละแล้วก็ค่อยๆศึกษาเพื่อรองรับนะคะรับมือว่าอนาคตเนี่ยเราจะรับมือกับกลุ่มเด็กนี้ยังไงอยู่ด้วยกันยังไงให้มันมีความสุขที่สุด
อ่า อืม ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยที่เน้นย้ำว่าเรื่องของโลกอะสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยทุกๆคนเนี่ยควรจะต้องร่วมมือกันไม่ได้เพียงแค่แบบตอบรับให้เด็กเบต้าหรอกตัวเราเองด้วยเหมือนที่แบบเราเอ้ยเราจะอายุยืนยาวไปถึงอายุเท่าไหร่
อืม ค่ะ
แล้วพอเราอายุ60 70 80เนี่ยจะเป็นยังไงแล้วเราจะอยู่ได้ไหมนะคะทุกๆอย่างมันก็เกิดขึ้นจากมือเราทั้งนั้นเลย
อืม อืม ใช่แล้วค่ะ
ค่ะก็เปิดปีใหม่มานะคะก็เป็นข้อมูลที่นำมาฝากกันเพื่อที่จะ มาทำความเข้าใจว่าเจนนี้ตอนนี้เป็นเจนเบต้าแล้วนะเราจะต้องปรับตัวกันยังไงรับมือยังไงนะคะก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับ Buddy News กันได้ทุกคืนวันศุกร์ค่ะ 20:15 นจนถึง 3 ทุ่มโดยประมาณนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วเราสองคนต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ 2568 และวันนี้ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ